สิบ ปุ่มลัดคีย์บอร์ด แชดนลำดับที่หนึ่งนะครับ Ctrl C Ctrl C เป็นการคัดลอกข้อความหรือว่าโฟลเดอร์หรือว่าไอเทมที่เราต้องการนะฮะ ถ้าเราจะ Copy เนี่ยเราก็กด Ctrl C ครับ เป็นทางลัดครับ ช่วยเพิ่มความสะดวกรวดเร็วขึ้น ส่วน Ctrl X Ctrl X นี้เราจะใช้ในการตัดข้อความนะครับ เพื่อที่จะ Copy โดยที่ไม่ต้องเหลือไฟล์ต้นฉบับไว้นะฮะ ลำดับที่สองนะครับ Ctrl V Ctrl V เป็นปุ่มลัดในการวางข้อความหรือว่าไอเทมหรือว่าไอคอนหรือว่าโฟลเดอร์ต่างๆ ที่เราต้องการ Copy มานะฮะ แล้วเราก็กด Ctrl V นะครับ ลำดับที่สามนะครับ Ctrl Z และ Ctrl Y Ctrl Z จะเป็นการย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับในสิ่งที่เราทำ เช่นพิมพ์ข้อความไปได้ประโยคหนึ่ง และเราไปเผลอลบผิดพลาดหรือว่าปรับขนาดข้อความผิดพลาด เราก็กด Ctrl Z ย้อนกลับหนึ่งครั้ง พอกดสองครั้ง ก็จะย้อนกลับไปสองครั้ง แล้ว Ctrl Y ถ้าเรากด Ctrl Y ก็จะย้อนกลับมาครั้งล่าสุดเลยนะฮะ โอเค ในส่วนของลำดับที่สี่ Ctrl F Ctrl F เราจะใช้ในการค้นหาข้อมูลนะฮะ ค้นหาข้อมูลต่างๆ ซึ่งถ้าเรากด Ctrl F หน้าเบราว์เซอร์ก็จะเป็นการ search หาข้อมูล หรือว่าค้นหาข้อมูลในหน้าเว็บนั้นนะนั่นเองนะฮะ ต่อมาลำดับที่ห้า Alternate Tab Alternate Tab จะเป็นการเลือกเปิดหน้าต่าง ขึ้นมาใช้งานนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราเปิด หนึ่งโฟลเดอร์ เปิด Internet Explorer เปิด Google Chrome เปิด อ่า Winamp แล้วเรากด Alternate Tab นะฮะ ก็จะขึ้นมาให้เราเลือกว่าเราจะใช้หน้าต่างไหน เราจะไปใช้ อ่า Google Chrome หรือว่าจะมาใช้หน้า Winamp หรือว่าจะมาใช้หน้า Internet Explorer หรือว่าจะมาเปิดหน้าโฟลเดอร์ต่างๆ เราก็สามารถเลือกได้โดยการกด Alternate Tab ถ้ากด Alternate Tab ครั้งแรก หรือว่าครั้งที่สองมันก็จะเป็นการเลื่อนเลื่อน อ่า เคอร์เซอร์ให้เราเลือกเองนะฮะ ว่าจะไปใช้งานโปรแกรมไหน ต่อมา Ctrl S Ctrl S นะฮะ จะใช้ในงานเอกสารหรือว่างาน ที่เราทำงานแล้วเราต้องเซฟนะฮะ พวกตัดต่อวิดีโอหรือว่าจะเป็นรูปภาพหรือว่าจะเป็นไฟล์ Word ไฟล์ Excel นะฮะ Ctrl S จะเป็นการบันทึกนะฮะ ซึ่ง จะเป็นคีย์ลัดที่สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นนะฮะ ในการเซฟข้อมูลนะครับ หรือว่าบันทึกข้อมูลนั่นเอง ต่อมา Control Home Control Home จะคู่กับ Control N นะฮะ Control Home ในลำดับที่ เจ็ด ซึ่ง Control Home จะเลื่อนขึ้นมาส่วนบนสุดของหน้านะฮะ เช่น ยกตัวอย่างเช่นเราเปิดเว็บเว็บหนึ่งครับ เราเลื่อนลงมาได้ประมาณกลางเว็บ แล้วเราอยากขึ้นไปบนสุด เราสามารถกด Control แล้วก็กดปุ่ม Home ก็จะทำให้เราให้หน้าเว็บของเรานั้นขึ้นมาอยู่ส่วนบนสุดนั่นเองนะฮะ ต่อมา Control N ก็เช่นเดียวกับ Control Home ครับ แต่จะลงมาในส่วนล่างสุดของหน้าเว็บนั้นๆนะฮะ ลำดับที่ เก้า นะครับ Control P Control P P ย่อมาจาก Print นะฮะ อ่า ก็จะเป็นการตัวอย่างก่อนพิมพ์นะครับ ซึ่งกด Control P ปึ๊บ ก็จะขึ้นหน้าตัวอย่างก่อนพิมพ์ขึ้นมา ให้เราสั่งพิมพ์เอกสารหรือว่าข้อมูลที่เราเปิดขึ้นมานั้นได้นะฮะ ก็จะสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น ลำดับสุดท้ายนะฮะ เอฟ สอง เอฟ สอง แล้วก็จะเป็นการแก้ไขชื่อโฟลเดอร์นั่นเอง แต่ละโฟลเดอร์เนี่ย ถ้าเราต้องการเปลี่ยน เราจะเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ เราจะใช้วิธีการโดยการคลิกขวานะฮะ แล้วก็กด rename ใช่ไหม แต่ถ้าเราอยากสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น ก็ใช้เมาส์คลิกเลือกที่โฟลเดอร์นั้น แล้วก็กด เอฟ สอง ครับ ก็จะให้เราเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ครับก็จบกันไปแล้วครับกับ สิบ ปุ่มลัดคีย์บอร์ดนะฮะ ซึ่งก็น่าจะช่วยให้การใช้งานคอมพิวเตอร์ของเรานะ เอ่อ เป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ แทนที่เราจะต้องไปกดคลิกเมาส์สองครั้งสามครั้ง หรือว่าต้องไปกดเลือกปุ่มนั่นปุ่มนี่นะฮะ เราก็ใช้ปุ่มลัดจากคีย์บอร์ดนะครับ ซึ่งปุ่มลัดก็มีอยู่มากมายนะครับ แต่ในส่วนที่ผมคัดเลือกออกมา สิบ ปุ่มลัดคีย์บอร์ดที่มานำเสนอนี้ก็จะเป็นการเลือกที่นิยมที่สุดนะฮะ มีคนส่วนใหญ่พอรู้แล้ว หรือบางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็หวังว่าจะนำไปใช้เป็นประโยชน์ในการใช้งานคอมพิวเตอร์ได้มากยิ่งขึ้นนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามชมและรับฟังนะฮะ ในส่วนนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย